สวัสดีครับ ผมทรงกลดบางยี่ขันบรรณาธิการบริหารนิตยสาร a day ครับ วันนี้จะมาแนะนำถึงเทศกาลจักรยานที่ใหญ่สุดในเมืองไทยนะครับ สสส presents a day Bike Fest 2014 ครับ งานนี้เริ่มขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ ตอนที่ a day ทำฉบับ Human Ride ปั่นจักรยานรอบเมืองไทยนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์คืออยากจะชวน คนอ่านมาปั่นจักรยานด้วยกันนะฮะ แล้วก็พอทำออกมาแล้วเนี่ยมี feedback ที่ดีมากๆ มีคนอ่านอยากปั่นจักรยานกันเยอะเลยนะฮะ จนมีเสียงเรียกร้องมาว่า เอ๊ะ น่าจะมีงานจักรยานที่รวบรวมเอาจักรยานทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อมาไว้ที่เดียวกัน ก็เลยเกิดเป็นงาน a day Bike Fest ครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ เราก็เลยแก้ขยายงานขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นปีนี้นะครับ เป็นปีที่ 3 มีคอนเซปต์ว่า I ride bicycle อันหมายถึงว่าเราจะชวนนักปั่นทั้งหลายแหล่ออกมาแสดงตัวตนกันว่านักปั่นจักรยานเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆในสังคมนะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลกันด้วยนะครับว่านักปั่นที่มีอยู่เนี่ยเป็นชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ปั่นจักรยานเพื่ออะไรเพื่อเดินทางหรือว่าเพื่อออกกำลังกาย รวมถึงจักรยานในเมืองไทยเรานะฮะว่ามีประเภทไหนกี่เปอร์เซ็นต์กันอยู่บ้างนะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ที่ www.iridebicycle.org ครับผม แล้วก็งาน a day Bike Fest ของเราเนี่ยนะฮะจัดกันวันที่ 6 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้นะครับที่สถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link มักกะสันครับ ก็ในงานนะครับพื้นที่หลักๆ เลยจะเป็นเรื่องของการขายจักรยานนะครับ มีทั้งโซนขายจักรยาน อุปกรณ์ตกแต่ง เสื้อจักรยาน หมวกกันน็อกนะฮะ ซึ่งปีนี้มีทั้งหมดกว่า 200 ร้านนะครับ แล้วก็มีทั้งรถใหม่รถเก่า มีพื้นที่แสดงจักรยานวินเทจก็มีนะครับ แล้วก็มีเวทีเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจักรยาน แล้วก็ยังมีจักรยานผาดโผนครับ มีการทั้งการแข่งแล้วก็การโชว์จักรยานผาดโผนจากแชมป์โลกนะฮะจากออสเตรเลีย แล้วก็ยังมีโชว์ thesis เกี่ยวกับจักรยานนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะมากรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยครับ คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอย่างคุณสแตมนะครับ มีสครับ มี คุณเป้อารักษ์นะครับ มี Slot Machine มีสงกรานต์ The Voice โอ้อีกเยอะมากเลยนะฮะ เรียกว่างานนี้ผู้ที่ปั่นจักรยานและไม่ปั่นก็สามารถมาร่วมได้ครับสำหรับนักปั่นทุกคนนะฮะ แล้วก็คนที่กำลังจะปั่นเนี่ยขอเชิญชวนมาร่วมงาน a day Bike Fest 2014 นะครับ ที่ Airport Link มักกะสันตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นนักปั่นขาแรงเนี่ยอยากจะแนะนำว่าอยากจะชวนมาร่วมทริปพิเศษครับ คือเป็นทริปกรุงเทพนะครับปั่นจักรยานกัน 100 กิโลเมตรข้ามคืนนะครับ เราจะจัดกันวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง ใครสนใจก็เจอกันได้ตั้งแต่ 2 ทุ่มที่ Airport Link มักกะสันครับ